ศึกพรีเมียร์ ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงพอจะเป็น ความหวังของหมู่บ้านได้นะ พลิกไปพลิกมาเกือบจะนำนิวคาสเซิล สองศูนย์ ถูกนิวคาสเซิลแซงเป็น สองหนึ่ง สาลิกาดงเกือบจะทิ้งห่างเป็น สามหนึ่ง แต่สุดท้ายทำไม่ได้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาส่งตัวสำรองสองคนลงมาพลิกสถานการณ์นะครับ เควินเดอบรอยนี่ลงมาแล้ว ไม่แค่จะยิงตีเสมอได้ยังแอสซิสต์ให้ตัวสำรองดาวรุ่งนะฮะ ชาวนอร์เวย์นะ ออสการ์บ๊อบ ทำประตูชัย ในช่วงนาทีบาปนะทดเจ็บเลยทีเดียวพลิกกลับมาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง ส่วนคู่แรกของเมื่อคืนนี้นะฮะ เพื่อนเจ็บฉันเจ็บของแมนยูนะเชลซีก็สามารถที่จะเฉือนเอาชนะ ฟูแล่มไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้เชลซี เขาแซง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วมึงจะหัวเราะทำเหี้ยอะไรสัตว์นะเขาแซงไปเรียบร้อยแล้วนะไปไปมามานี่รอไปรอมาเขาไม่รอเราแล้วนะ พูดถึงแมนยูนะฮะใครเป็นเด็กผีก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยดูกันเยอะๆหน่อยเพราะช่วงหลังเนี่ยผมอัดคลิปนะพูดถึง พวกพี่พรีโอ้โหยอดวิวนี่ ถล่มทลายเลย เยอะกว่าตอนพูดถึงเรื่องของแมนยูเนี่ยโอ้โห นะกว่าครึ่งเพราะฉะนั้น เด็กผีอย่ายอมน้อยหน้าฮะ นะอย่ายอมน้อยหน้ามาดูกันเยอะๆเวลาผมพูดเรื่องแมนยูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ใครดูทาง YouTube ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับยิ่งกดมากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนเห็นมากขึ้นเท่านั้นอ่ะขอความกรุณาเด็กผีทุกหมู่เหล่าด้วยคืนนี้ครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะทำศึกหนักเลยทีเดียว นะเปิดบ้านรับมือท็อตแนมฮอสเปอร์ ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเรา เมื่อก่อนเนี้ย เวลาแมนยูเจอกับสเปอร์นะครับ มันมีคำพูดนะครับว่าไก่ ไก่เนี่ย ทำอะไรก็อร่อย จะเอาไปย่างอืมจะจะเอาไปย่างจะเอาไปทอด จะเอาไปต้ม นะครับ อร่อยหมด มีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะตอนที่แมนยูเรืองอำนาจเนี่ย ก็มีเรื่องตลกที่เล่าขานกัน นะฮะเรื่องของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่เจอกับ ท็อตแนมฮอสเปอร์ในบ้านเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันผูกปีชนะ นะครับขนาดโดนนำ สองศูนย์ โดนนำ สามศูนย์ แมนยูก็สามารถที่จะพลิกกลับมาเป็น พลิกกลับมาเอาชนะทีมตราไก่ได้นะแบบไม่ยากเย็นอะไรมากก็เลยมีเรื่องที่เล่าขานกันมาว่าเกมหนึ่งที่เจอกับสเปอร์นะครับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ย ไม่ได้วางแผน นะไม่ได้ ไม่ได้วางกลยุทธ์ไม่ได้ ประชุมทีมซักซ้อมว่าจะต้องเล่นอย่างนั้นจะต้องเล่นอย่างนี้ แค่เปิดประตูเข้ามา แล้วก็บอกลูกทีมว่า ก็แค่ท็อตแนมนะเด็กๆนะมันเป็นการมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึง นะครับว่าการเจอกันระหว่างแมนยูกับสเปอร์ในยุคเรือนอำนาจ เรืองอำนาจของ ทีมปีศาจแดงเนี่ย มันสะดวกสบายมากขนาดไหน นะก็แค่ท็อตแนม แต่เดี๋ยวนี้ นะแต่เดี๋ยวนี้แต่ระยะหลัง มันมิเป็นเช่นนั้นแล้ว แมนยูไม่ได้ผูกปีชนะท็อตแนมฮอสเปอร์เสมอไปแล้วนะครับเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยวางมือไปเปลี่ยนผู้จัดการทีมเนี่ยนะแมนยูเจอสเปอร์ในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ใช่ว่าจะชนะตลอดมีโดนนะฮะและโดนหนักด้วยยุคโชเซ่มูรินโญ่นี่เคยโดนแบบสามประตูต่อศูนย์ยุคโอเลกุนาโซชานี่เคยโดนสเปอร์ในบ้านเนี่ย หกประตูต่อหนึ่ง และเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะฮะเจอกันเร็วฤดูกาลนี้ก็ไปเยือนบ้านของคลับไก่ ก็เรียบร้อยนะฮะกระดูกไก่ทิ่มคอ ตายอนาถเลยโดนไปสองประตูต่อศูนย์ ช่วงหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แล้วไอ้คำว่าก็แทก็แค่ท็อตแนมนะเด็กๆเนี่ยมันหมดยุคหมดสมัยไปเป็นที่เรียบร้อย มาถึงฤดูกาลนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าสเปอร์เป็นทีมที่ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมรับ เหนียวแน่นแข็งแกร่ง เสียประตูยากกว่านะครับเกมรุกโอ้โห ดุดัน กระซวกไส้มีประสิทธิภาพแล้วก็เล่นกันเป็นระบบเน้นเกมรุกเป็นสำคัญนะฮะสเปอร์ของแอนช์ โปเตโคกลูเนี่ยนะครับคือระบบชัดเจนกว่าแมนยูนะครับแต่เกมนี้สเปอร์เนี่ยนะครับจะขาดสามผู้เล่นสำคัญที่ไปรับใช้ทีมชาติในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกับเอเชียนคัพนะฮะคนหนึ่งที่น่าจะส่งผลกระทบก็คือซงฮึงมินโอ้โหไม่มีซงฮึงมิน ถ้าผมเป็นกองหลังของแมนยูเนี่ยนะครับ รู้สึกเลยนะว่าโอ้โหงานเบาขึ้นเยอะงานกูเบาขึ้นเยอะไม่มีซงฮึงมินนะครับและสเปอร์เนี่ย ขาดซงฮึงมินไม่ได้นะฮะโอปป้าเนี่ยสำคัญมากคือถ้าไม่มีโอปป้าสเปอร์ มักจะไม่ชนะคู่แข่งในฤดูกาลนี้ อีกสองคนที่ขาดหายไปนะฮะก็คือแดนกลางอย่างปาฟซา นะปาฟซาก็ไปรับใช้ทีมชาติในศึกชิงแชมป์กาลทวีปเช่นเดียวกับอีฟบิซูมา สองตัวนี้ก็เป็นคู่กลางที่แข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ นะครับพอไม่อยู่เออเฮ้ย แดนกลางก็เลยดูเบาลงขึ้นนะดูเบาขึ้นนะครับแมนยูก็อาจจะ ไม่ไม่เจองานหนักตรงกลางอย่างที่คิดไม่มีซนก็สบายไปอีกนิดนึงแต่ก็มีสองตัวใหม่นะฮะลาดูดรากูซินนะเล่นเป็นกองหลังกับ ตีโมแวร์เนอร์ก็ต้องมาดูกันครับว่าเกมนี้จะแผลงฤทธิ์ได้หรือเปล่าตอนอยู่กับเชลซีเนี่ย ตีโมแวร์เนอร์เคยเจอแมนยูประมาณสี่ครั้ง ยังทำประตูแมนยูไม่ได้นะฮะไอ้ไอ้พวกทำประตูไม่ได้เนี่ยน่ากลัวขอบอก นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันก่อนเอริกเทนฮากแถลงข่าวมีข่าวดีนะครับ ลิซันโดมาติเนสคุณเกษมวิโรจน์กาเซมิโร่นะครับ อีเบิมลุกชอนะกลับมาแล้วพร้อมสำหรับเกมนี้ก็ต้องไปดูฮะว่ากล้าที่จะส่งลงเล่นเลยหรือเปล่าผมมองว่าก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีบางคนได้ลงเล่นในขณะที่ตรงกลางนะฮะนัดที่แล้วเนี่ยคริสเตียนเอริกเซนป่วย ตอนนี้หายป่วยกลับมาแล้วก็องเดรโอนาน่าจะอยู่เฝ้าเสาให้แมนยูหรือเปล่าวะน่าจะอยู่นะก่อนที่จะบินไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูน แดนหลังนะฮะได้ลิซานโดมาร์ติเนสกลับมาแต่ผมยัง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 เชื่อว่า น่าจะใช้ชุดเดิมไปก่อนนะน่าจะใช้ชุดเดิมไปก่อนก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กคู่เดิมก็คือจอห์นนี่อีแวนส์กับ ราฟาเอลวารานทางขวานะฮะอาจจะเป็นดาโลทางซ้ายน่าจะใช้ลุคชอตรงกลางเนี่ย ถ้าพี่บ่าวเกษมวิโรจน์ พร้อมนะฮะให้ลงคู่กับไมนูไปเลยแต่ถ้ายังไม่พร้อม ก็ให้เจ้าหนูคอบบี้ไมนูเนี่ยเป็นตัวรับนะครับแล้วก็มีตัวเชื่อมเกมมีหมายเลขแปดอย่างคริสเตียนเอริกเซนมีหมายเลขสิบนะครับตัวขับเคลื่อนเกมลุกอย่างบรูโน่แฟร์นันด์สามประสาน ซึ่งแม่งก็ไม่ค่อยประสานกันสักเท่าไหร่หรอกนะสามประสานซึ่งไม่ประสานกันเท่าไหร่หรอกในแดนหน้า เชียร์นะฮะทางขวาอย่าไปใช้เดอบูนมันหายกลับมาแล้วก็จริงอย่าไปใช้นะฮะให้ใช้กานาโชเหมือนเดิมทางซ้าย แรดฟอร์ดนัดที่แล้วเอาตรงๆนะ ดูแล้วแม่งโคตรน่ารำคาญเลยแต่มันก็ไม่มีใครดีกว่านี้นะก็ต้องใช้มาคัสแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็คือรัสมุสฮอยลุน เล่นในบ้านก็จริงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมมองว่า ไม่เหนือกว่า ผู้มาเยือนอย่างน้องไก่สักเท่าไหร่ นะเกม รุกเกมรับ รูปแบบการเล่นระบบการเล่นของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยชัดเจนกว่า แมนยูช่วงหลังเล่นในบ้าน นะครับในเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลนี้ ก็ใช่ว่าจะดีก็แพ้ พอกับชนะ ชนะบ้างแพ้บ้างสลับกันไป ไม่ได้แบบโอ้โหให้เล่นในบ้านแล้วแม่งนรกทีมเยือน นะเล่นในบ้านแล้วแบบเก็บแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำไม่ใช่ พร้อมที่จะคาบ้านได้ตลอดเวลา เกมนี้เอาตรงๆนะฮะเอาตรงๆขออนุญาตแล้วกัน เสมอผมโอเค พูดแค่นี้แหละ เสมอผมพอใจเสมอผมโอเคไม่คาบ้านได้สักหนึ่งแต้ม แซงเพื่อนรักอย่างเชลซีกลับขึ้นไปสักหนึ่งอันดับ ก็เอานะ <laughs>
You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจ คือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช